พามาเบิ่งมันพี่น้องถืกอันฝน อายุยี่สิบวัน ทำรุ่นเมื่อวานเนาะมื้อนี้ฝน ลิ่นๆปล่อยๆเนี่ยก็เลย บ่ได้เฮ็ดพี่น้อง ทำรุ่นแล้วก็จะใส่ปุ๋ยเด้พี่น้องระยองแปดหนึ่งจ้ะ กำลังแตกสวย ถือฝนมันก็งามเด้พี่น้องเนาะ อันนี้ยี่สิบวัน เพิ่งได้ได้แค่นี้ละพี่น้องต้องผลพันเด ท่านเด เฮ็ด เฮ็ดมือละนิดละน้อย แต่ก่อนจะเฮ็ดแปลงข้าวโพดหม้องนี้พี่น้อง มันแล้งคักข้าวโพดมันตาย ก็เลยปลูกมันซะเลย เอ้า ควายมา เหยียบมันแต่หึง โอ้ เบิ่งพี่น้อง ควายเข้าป่ามันแต่หึง มันลุก เหยียบซะจมดินเลย อันนี้บ้านได้เฮ็ดรุ่นได้จ้า ก็เลยหกเนี่ย ถือฝนมันก็ เบี้ยอันหญ้ามันก็ขึ้นหลาย ทำรุ่นกับไม่ทำมันก็แตกต่างกันเนาะ มองเฮ็ดมันก็อยากสิแปลนแน่ มองบ่เฮ็ดมันก็หก มองนี้แห้งหกคักพี่น้อง อันนี้มันสี่เดือนจ้า หกคักหกเนี่ย บ่ทันได้มีเวลา ฉีดยาเนาะจ้ะเนาะ สี่เดือนกับอีก แปดวัน สี่เดือนแปดวัน แต่ก่อนเนี่ยว่าแม่นสิบ่รอดพี่น้องเอ้ย <coughs> แดงเหลือง ดีแต่ฝนมาใส่ให้ได้นี่ เริ่มแตก ดินแตกเริ่ม ออกหาอาหารแล้วพี่น้อง อันล่มกับพ่อล่ม ล่มแห้งหลายต้นก็ล่มเซ่ไป งาม เดี๋ยวสิพาเบิ่งหัวอีกจักรอบ ดูหัวมันก่อน สะอ่อนเนาะ ถืกฝนเพิ่นละอยากงาม แตกยอดว่าสั่น ฉีดทางใบไปสามรอบพี่น้องแล้วก็ใส่ปุ๋ย รอบหนึ่ง บ่ได้รองพื้นจ้ะ วันนี้ก็สิฉีดอีก ทางใบอีกรอบหนึ่งใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งก็จะ ปล่อย แต่ว่าอัน เอาหุ่นมันซะก่อน ให้มันอัน แปลนก่อน หก ฝนตกใจหกหลาย ดูสิสี่เดือนนี้ หัวจะขนาดไหน ระยองแปดหนึ่ง โอ้ยมือก็คือเจ็บแต่มาสิเบิ่งได้ ขวดได้บ่เนี่ย เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้อง ตกบ่แห้งแต่ก็ตกเบิดคืนเนาะจ้ะ ปล่อยๆเบิดคืน นี่ หัวหน่อยคนตัวนี้ ทางล่างยังบ่เปียกเลย ใช่แล้วพี่น้อง โอ้ มันอยู่เลิกๆพูน กำลังหากินกำลังใหญ่ แรงไป แรงไปสามเดือน บ่ตกพี่น้อง อยู่ทางล่าง มันกำลัง กำลังออกหากิน กำลังได้ฝนกำลังได้ปุ๋ย ปุ๋ยทางดิน พอได้อยู่พี่น้อง หัวบ่ทันใหญ่ปานใด ถ้าเบิ่งอัน ห้าหกเดือน ก็เป็นบางต้นบางเงาแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง หัวหน่อยหัวใหญ่สลับกันไป นี่แต่หญ้า ขึ้นดีคัก แห้งใส่ปุ๋ยแห้งแต่ งามนี่เขียวไปน้ำ หญ้าพุ่นเด้ โอ้ยเขียวไปน้ำมันพุ่นเด้ ท่านได้มีเวลามาเอาหุ่นพี่น้อง ท่วมหัวล่ะ ราคาก็ลงคักลงแหน่ บาทกว่าๆ แล้วเอาไว้ ขายต้นพันธุ์มันพี่น้อง ขายต้นได้ดีก็ขายหัวเขาวะ ไปละจ้าไว้พอกันคลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อจ้า ช่องสบายสไตล์อีสานบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ กด ติดตามให้แน่เด้อพี่น้อง สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ไปละจ้าไว้พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณที่รับชมด้วยจ้า